เทศบาลรวมน้ำใจก้าวต่อไปอย่างมั่นคงเทศบาลตำบลแคนดงพร้อมก้าวไกล
สืบสานประเพณีวัฒนธรรมศิลปะหัตถกรรมอาชีพธรรมภูมิปัญญาไทย
เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้
เกษตรกรรมแนวใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี เรามาสร้างเมืองน่าอยู่ เมืองที่รู้รักสามัคคี เมืองที่จัดการศึกษาได้ดี เมืองที่มีความปลอดภัย เทศบาลรวมน้ำใจก้าวต่อไปอย่างมั่นคงเทศบาลตำบลแคนดงพร้อมก้าวไกล เกียรติภูมิแคนดงต้องทำรงรักษาเอาไว้เมืองต้นแคนแดนนี้ศรีวิไล เป็นขวัญใจขวัญตาประชาชน
วิสัยทัศน์ สถานที่สะอาดเป็นระเบียบและปลอดภัย เด็กมีพัฒนาการสมวัย ครูมีคุณธรรมช่วยเหลือชุมชน ประเพณีเด่นเป็นเอกลักษณ์ชุมชน สำหรับการปฏิบัติงานของกองการศึกษาในรอบไตรมาสที่ 3 ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา กองการศึกษาได้มีการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของกองการศึกษาดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสะอาดเป็นระเบียบและปลอดภัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลแคนดงทั้ง 4 ศูนย์ ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกศูนย์ บริเวณโดยรอบศูนย์ให้เกิดความปลอดภัยและสะอาดอยู่เป็นประจำและต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความสวยงามและปลอดภัยต่อเด็กนักเรียน เช่น การตัดหญ้าภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้สะอาด หญ้าไม่รกรุงรัง โดยได้ขอความร่วมมือไปยังกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงาน และทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในศูนย์ประกอบด้วย การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การปลูกต้นไม้เพื่อให้เกิดความร่มรื่นสวยงามภายในศูนย์ รวมถึงการทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ของเด็กเล่น สื่อการเรียนการสอนให้สะอาดอยู่เสมอ ในด้านการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้ทันสมัยและสม่ำเสมอ ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและผู้ดูแลเด็กทุกศูนย์ ได้มีการพัฒนาและทำสื่อการเรียนการสอนที่แปลกใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัย และการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่อง เด็กมีพัฒนาการสมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีการจัดหลักสูตรตามแผนการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียนในด้านต่างๆตามความเหมาะสม ประกอบด้วย หลักสูตรพัฒนาการเคลื่อนไหว กิจกรรมเข้าจังหวะ การพานักเรียนออกไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ศูนย์ เช่น การร่วมทำกิจกรรมกับทางวัดในเขตชุมชน เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเรียนรู้แหล่งธรรมชาติรอบศูนย์ และได้มีการประเมินทักษะ DSPM ให้กับเด็กนักเรียนเพื่อวัดทักษะความรู้ความสามารถของเด็กแต่ละคนด้วย ครูมีคุณธรรมมีแผนการสอน ทุกๆสัปดาห์ ครูผู้ดูแลเด็กจะจัดทำแผนการเรียนการสอน แผนการจัดประสบการณ์ เพื่อจัดการเรียนการสอนมายังผู้อำนวยการกอง เพื่อนำเสนอต่อคณะผู้บริหาร ในการอนุมัติจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ และมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับแผนการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับบริบทและเหตุการณ์ เช่น กิจกรรมการไหว้ครูเนื่องในวันครู การสอนให้เด็กรู้จักทำความเคารพ กราบไหว้ผู้ใหญ่เป็นต้น ในด้านการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง และการช่วยเหลือสังคม ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกคนได้มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองในทุกๆวัน เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี เช่น ในช่วงเช้า ช่วงเย็นที่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาศูนย์ ได้มีการพูดคุย แนะนำ เกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กนักเรียน ให้กับผู้ปกครองทราบอยู่เป็นระยะ การเป็นธุระในการรับส่งเด็กนักเรียนให้กับผู้ปกครอง กรณีที่ผู้ปกครองติดภารกิจสำคัญ ไม่สามารถมารับส่งเด็กนักเรียนได้ในบางครั้งคราว การออกเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน เพื่อทราบปัญหาในการดำเนินชีวิตกับครอบครัว การจัดกิจกรรมรับอนุบัติให้กับบัณฑิตน้อยสำหรับเด็กนักเรียนที่จบการศึกษาระดับประถมวัย สำหรับการช่วยเหลือชุมชน สังคม ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ในเขตพื้นที่ร่วมกับชุมชนอยู่บ่อยครั้ง เช่น การช่วยเหลือปัจจัย สิ่งของ แรงกาย แรงใจ ในงานมงคล งานอวมงคลต่างๆ ภายในศูนย์ งานสำคัญทางพระพุทธศาสนาร่วมกับทางวัด การร่วมกิจกรรม ร่วมกับทางชุมชนในการพัฒนาทำความสะอาดหมู่บ้าน เป็นต้น ในด้านงานส่งเสริมศิลปะประเพณีและวัฒนธรรม ในห้วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เทศบาลตำบลแคนดง โดยท่านนายกได้นำคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ในเทศบาลจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อสืบสานไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเอาไว้ ในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์ร่วมกับทางวัดอนามัย และการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอแคนดง ประจำปี 2565 ร่วมกับทางอำเภอแคนดง และหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในเขตอำเภอแคนดง ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณหน้าวัดอนามัย งานพัฒนาการศึกษา หลังจากที่กองการศึกษาได้ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ ณ เทศบาลตำบลอีสาน จังหวัดบุรีรัมย์ ในห้วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา กองการศึกษาได้นำเอาความรู้และเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนมาปรับปรุง แก้ไข วางแผนการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น และเหมาะสมกับบริบทของเด็กนักเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตนเอง เช่น การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การจัดทำสวนเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นต้น มีการจัดส่งบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนากับหน่วยงานต่างๆที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ในด้านการทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือบูรณาการปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองอื่น การอุทิศเวลาให้ส่วนราชการ การรักษาวินัย และการปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย กองการศึกษาได้มีการทำงานเป็นทีมอย่างต่อเนื่อง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั้งภายในและภายนอกองค์กร มีการจัดประชุมภายในกอง เพื่อวางแผนการดำเนินงานในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การดำเนินงานและการจัดการเรียนการสอน ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน บนความถูกต้อง ชัดเจน โปร่งใส และตรวจสอบได้ และการประชุมจากคณะผู้บริหาร เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ให้สู่เป้าหมายและบรรลุตามวัตถุประสงค์และวิสัยทัศน์ของหน่วยงาน การให้ความร่วมมือปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองงานอื่นอย่างสม่ำเสมอ เช่น งานกิจกรรม งานโครงการต่างๆ ของกองอื่น ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ในการทำงานบุคลากรในสังกัดได้อุทิศเวลา และรักษาวินัยให้กับส่วนราชการและตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติหน้าที่ของตนและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ให้ความดูแลเอาใจใส่ในงานในหน้าที่อย่างดี เพื่อให้เด็กนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ไว้วางใจและเห็นความสำคัญในการปฏิบัติงานของบุคลากรในกอง ในด้านการได้รับการยอมรับจากโรงเรียนระดับประถมศึกษาในระดับชั้นอนุบาล เรื่องทักษะของเด็กแรกเข้า เด็กนักเรียนที่จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาล ได้รับการยอมรับจากคุณครูในระดับชั้นอนุบาลในเขตพื้นที่เทศบาล ว่าเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลแคนดง เป็นเด็กนักเรียนที่มีคุณภาพในด้านพัฒนาการต่างๆ มีความพร้อมในด้านความรู้ ทักษะ ความสามารถเกือบทุกด้าน เมื่อเทียบกับเด็กนักเรียนที่มาจากพื้นที่อื่น
เทียบการพัฒนาทั้ง4ด้าน ของเด็ก ศูนย์พัฒนา ของเทศบาลตำบลแคนดง วัด ศูนย์วัดเทพชราวาสศูนย์บ้านทรงแมวศูนย์วัดอนามัยศูนย์หนองแสงจะมีพัฒนาการที่ดีกว่าศูนย์ที่มาจากนอกเขตเทศบาลตำบลแคนดง ค่ะ
ค่ะ เด็กที่มาจากศูนย์ส่องแมวนะคะ แล้วก็ศูนย์หนองแสงนะคะ ดูจากพัฒนาการทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ส่วนมากก็โอเคเลยค่ะ ก็พัฒนาการเขาก็ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเด็กข้างๆนอกนะคะเท่าที่สังเกตดูอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายนะคะ ด้านจิตใจเขาก็จะเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญา ก็คือเราสามารถแบบถามอะไรตอบ ค่อนข้างที่จะได้นะคะ ในส่วนใหญ่อะค่ะ แล้วก็ ด้านอารมณ์ก็โอเคค่ะ เขาก็สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็ครูก็เชื่อว่าเด็กทุกคนนะคะ สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ คุณครู ในศูนย์เนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะสอนมาดีอะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ส่วนปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานที่ผ่านมา กองการศึกษามีบุคลากรและเด็กนักเรียนบางส่วน ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ทำให้ต้องมีการประกาศปิดศูนย์เป็นการชั่วคราว เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตามมาตรการที่กำหนด ทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่เต็มที่เท่าที่ควร ส่วนเป้าหมายในการวางแผนการดำเนินงานในไตรมาสข้างหน้า กองการศึกษามีแผนงานที่จะดำเนินการ เช่น การวางแผนเตรียมการในการรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้เป็นศูนย์เดียวในพื้นที่ที่เหมาะสม การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย การจัดแผนการเรียนการสอน แผนการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียนที่เหมาะสม และกิจกรรมโครงการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นต้น กองการศึกษาหวังว่าในอนาคตข้างหน้าคงได้มีการพัฒนา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไขการดำเนินงานในด้านต่างๆ ให้ดีขึ้นตามลำดับในทุกๆด้าน เพื่อให้เดินและขับเคลื่อนไปให้ถึงเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ ขอก้าวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
บาลรวมน้ำใจก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เทศบาลตำบลแคนดงพร้อมก้าวไกล
สืบสานประเพณีวัฒนธรรมศิลปะ